อ่าสวัสดีครับ พบกับผม Neko CaptainNoob กับเกม SF2 นะ ก็ ช่วงนี้ผมก็เริ่มกลับมาเล่น SF2 แบบจริงๆจังๆแล้วนะ หลังจากที่หายไปอยู่ Line of Sight ตั้งนานเลย เพราะว่า เหตุผลที่กลับมาเล่นก็คือมันปรับยิงหัวนัดเดียวตายเหมือนเซิร์ฟอื่นเขาสักทีนะ หลังจากที่อินดี้มาเกือบปีเลย <laughs> ทำให้ผมเล่นไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ แบบ เล่นเล่นปืนกลพยายามเล็งหัวตลอดแต่ว่าแม่งยิงแล้วหมวกหลุดนะ จะยิงตัวเหรอแม่งก็ต้องยิงโดนรัวๆจนตัวแตกกันเลยทีเดียว มัน มันไม่ใช่แนวผมเลยจริงๆผมชอบวางเป้าระดับหัวจนชินแล้วไง แล้วพอไปเล่นสไนเนี่ยก็ อ่ะจริงๆผมก็พอจะเล่นพวกสไนได้นะ แต่ว่า คือฟอร์มตอนเล่นสไนเนี่ย ค่อนข้างจะแกว่ง คือไอตอนที่ยิงแม่นๆเลยก็ยิงแม่นไปเลย แต่ว่าพอยิงไม่แม่นเนี่ยก็ยิงวืดรัวๆเหมือนกันนะ <laughs> ฟอร์มไม่คงที่ก็เลยไม่ค่อยกล้าจับสไนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนไปเล่นวางบอมนะ แล้วก็อย่างคือยิ่งตอนหลังๆเนี่ย เจอเกราะเก้าสิบมายังไม่เท่าไหร่นะ เจอเกราะร้อยมาอีกเนี่ย ไอ้พวกสไนสาย quick zoom ทั้งหลายอย่างเช่น ซี แซด เอ็ม สี่สิบ อะไรพวกนี้เนี่ย ยิง tag โคตรบ่อยเลยนะมันเมื่อกี้ ก็เลยทำผมหัวร้อนอะ แบบยิงโดนไปหลายรายแล้วแต่ส่วนใหญ่แม่ง tag ต้องเอาพกมายิงซ้ำอะไรประมาณนั้น มันก็เลยดูน่าเบื่อนะ เวลาเล่นสไนผมเลยชอบไปใช้พวก เอ็ม สองร้อย ไม่ก็ Barrett ซะมากกว่า ก็คือโอกาส tag มันต่ำกว่านะ แต่ยอมรับว่าไอ้ทั้ง เอ็ม สองร้อย และ Barrett นี่คือยิงไม่แม่นจริงก็ ไม่ไหวอยู่ดี เพราะว่า มัน มันหนักเนี่ย มันไม่ค่อยคล่องตัวเนี่ย และอย่างคือมันไม่ใช่แบบ คลิกขวาแล้วเป้าขึ้นทันทีแบบ ซี แซด หรือพวกสไนอื่นๆที่ ลักษณะเดียวกันนะ คือมันต้องมี delay ยกซูมมานะ ออฟก็เหมือนกันนะ ซึ่งบางทีเนี่ย ไปโดน quick zoom กับสไนอื่นๆเนี่ย ยังไง ซี แซด มันก็ยังได้เปรียบกว่าอยู่ดีแหละ แถม ซี แซด สับไวกว่าเยอะ <sighs> ก็ ไม่ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากกว่านี้นะ ก็อันนี้เนี่ยผมก็เติมไปห้าร้อยเมื่อเดือนที่แล้วนะ ก็คือตอนนั้นเนี่ย ได้ Barrett ฟ้านะ จะไม่ได้ว่าต้องเติมหรือต้องใช้ ดี อี นะ ลืมไปแล้ว โทษทีนะ เอาเป็นว่า วันนี้ก็จะมารีวิวไอ้ปืน Barrett ในสไตล์ของผมนะ แล้วก็มีปืนมารีวิวเทียบด้วยอีกสองปืนก็คือ เอ็ม สองร้อย กับ ซี แซด ซึ่งเป็นสไนยอดฮิตของ เซิร์ฟไทย อาจจะรวมถึงทั่วโลกเลยซ้ำนะ สำหรับ Barrett เนี่ย ผมจะชอบเล่นแบบเปิด zoom hold ซะส่วนใหญ่นะ ก็คือ ไอ้ตรงซูมเนี่ยก็คลิกขวาตามปกติใช่ไหมแต่สังเกตว่าผมติ๊กถูกตรงนี้ก็คือเปิดใช้งาน zoom hold หรือ การคลิกขวาค้างเพื่อซูมเนี่ย ก็คือปกติถ้าเป็นการซูม แบบทั่วไปซึ่งจะปิด zoom hold เนี่ย ก็คือเราคลิกทีนึงมันจะซูมให้ตลอดเลย ถ้าอยากจะยกเลิกการซูมหรือขอเรียกสั้นๆว่าการถอนซูมเนี่ย ก็คือเพียงแค่การกดคลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง แต่นี้จะเป็นการกดค้างไว้เลย ถ้าต้องการจะถอนซูมคือต้องปล่อยเมาส์นะ ทำไมผมชอบการเล่นแบบเปิด zoom hold ล่ะ เพราะว่า เหตุผลคือเจ้า Barrett เนี่ยมันเป็นสไน semi-auto เช่นเดียวกับ พี เอส จี และ Dragunov ก็จริงนะ แต่ว่า Barrett มันเป็นสไน semi กระบอกเดียวที่ ซูมสองสไน semi-auto เพียงกระบอกเดียวที่สามารถซูมสองระยะได้นะ ซึ่งการที่จะยิงแล้วถอนซูมเนี่ย มันเลยทำไม่ได้แบบไอ้พวกสไน semi-auto อื่นๆนะ ก็คือมันต้องกดซูมระยะสองไปทีหนึ่งก่อนถึงจะถอนซูมได้นะ แต่ว่าการเปิด zoom hold เนี่ย มันจะซูมระยะเดียว ถ้าอยากจะซูมระยะสองแล้วก็ เราต้องตั้ง key ไว้นะ อันนี้ผมตั้ง key แบบ ปุ่มเมาส์กลางนะ wheel click นะ โอเค แล้วก็ไปทดสอบใน training ดีกว่านะ เอาด่าน Clock Tower ในโหมดสไนแล้วกัน โอเค
ปฏิบัติการสังหาร
ก่อนอื่นก็ไปขอวางเป้าไว้สักหน่อยนะ เอาตรงนี้สัก สองตัวนะ เปิดสะพานแล้วก็วางเป้าไว้อีกฝั่งหนึ่ง ข้อเสียหลักๆของปืน Barrett เลยนะ ก็คือมันหนักโคตรๆนะ ยิ่งกว่า เอ็ม สองร้อย นะ <laughs> หนักเป็นสิบโลเลยทีเดียว ปืนจริงนะ อืม พอลองถือ เอ็ม สองร้อย นะ ผมรู้สึกว่า เอ็ม สองร้อย ยังถือแล้ววิ่งไวกว่านิดๆเลยนะ แต่ ซี แซด นี่คืออย่างคล่องตัวเลยทีเดียว โอเค ก็ สำหรับ Barrett ในเกมนี้เนี่ยดันมีเพียงแค่ห้านัดเท่านั้น ซึ่งปืนจริงมีสิบนัด อันนี้อาจจะเป็นเพื่อความ balance หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะขนาด Dragunov ใน SF2 เองยังเหลือแค่เจ็ดนัดเองนะ ซึ่งมันก็จริงๆมันก็ต้องสิบนัดเหมือนกันเลย เนี่ยเหตุผลที่ผมเปิด zoom hold ก็คือบางที ผมซูมอยู่อย่างนี้แล้วก็ อยากจะถอนซูมทันทีเนี่ย เราไม่ต้องมาเสียเวลา แบบ ซูมระยะสองแล้วก็ ถอนซูมเนี่ย หรือไม่ก็ต้องมาเสียเวลาสลับปืนแบบเนี้ย มันต้องเสียเวลาชักปืนขึ้นมาใหม่อยู่ดีแหละ แล้วก็ อีกอย่างคือผมจะ ใช้ step ตอนเล่น พี เอส จี เนี่ยก็คือยิงแล้วถอนซูมตามสไตล์สไนเปอร์ semi นะ เพราะ จากที่ผมลอง Barrett เนี่ย รู้สึกว่าการยิงแบบปกติกับ การยิงแล้วสับปืนเนี่ย มันก็ไม่ค่อยต่างกันมากสักเท่าไหร่นะ อันนี้ผมจะลองทำ no no scope trick นะ หรือการ quick scope นั่นแหละ ก็คือไม่ต้องรอเป้าขึ้นอ่ะยิงเลยนะ ก็จะประมาณนี้
Reload.
ผมรู้สึกว่าการยิงแบบธรรมดาเนี่ยมันจะเร็วกว่านิดนึงนะ คือถ้าการยิงแล้วสับปืนแบบพวก สไน bolt action ทั้งหลายเนี่ย คือมันจะต้องเสียเวลาหยิบออกมาใหม่ไม่พอนะ ต้องเสียเวลาขึ้นลำอีก คือมันต้องต้องรอเสียงดังแกรกๆก่อนนะ มันถึงจะซูมใหม่ได้ ซึ่ง การขึ้นลำของ Barrett เนี่ยค่อนข้างจะช้านะ ซึ่ง speed การยิงก็จะประมาณนี้ ปุ้งแขกๆปุ้งแขกๆเนี่ย
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
คือต้องรอขึ้นลำเสร็จจึงจะยิงได้กลายเป็นปืน bolt action เฉยเลยนะ ส่วนนั้นนี่คือการยิงปกติ
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
อันนี้ถ้าเทียบกับการปิด zoom hold แบบคนทั่วไปปรับนะ คือจะยิงแล้วถอนซูมเนี่ย มันมันไม่ได้ถอนซูมทันที มันต้องซูมระยะสองไปก่อนนะ
Reload.
แล้ว อันนี้เผื่อคนถามอีกอย่างนะว่าทำไมถึงไม่ยิง Barrett ปกติล่ะ แบบว่าไม่ต้องถอนซูมนะ ยิงไปงั้นๆเลย เพราะยังไง Barrett มันก็เป็น semi-auto นะ อันนี้คือผมไม่แนะนำเลย เพราะว่าหนึ่งแรงดีดมันสูงมากเลยนะ ก็ จุดห้าสิบ บี เอ็ม จี นะ แถมแม่งพับขาซ้ายอีกนะฮะ เวลายิงทีคือแม่งเด้งขนาดนี้นะ และอย่างคือถ้าเรายิง กดยิงให้เร็วที่สุดไปเลยเนี่ย โดยที่ไม่ต้องรอเป้าเด้งกลับลงมาที่เดิมเนี่ย กระสุนมันจะกระจายมากนะ ก็จะมาเนี่ย
Reload.
เดี๋ยวนะ เอาเอาใหม่อีกแม็กนึงนะ สังเกตแค่
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
สังเกตดีๆนะ คือมันจะตรงแค่นัดแรกแค่นั้น นอกนั้นมันกระจายไปไหนไม่รู้นะ เออคราวนี้มันดีดขึ้น เป็นกลุ่มนะ แต่บางทีนี่ผมรู้สึกมันจะกระจายซ้ายขวาไปไหนไม่รู้นะ เนี่ยสังเกต คือ เป้าอยู่ตรงนี้แต่ว่ากระสุนมันไปโดนตรงนี้เฉยเลยนะ ซึ่งแน่นอนถ้าจะต้องยิง Barrett แบบว่า ไม่ต้องถอนซูมนะ ยิงเป็น semi-auto ปกติไปเลยเนี่ย ก็คือเราต้องรอเป้ามันคืนกลับมาที่เดิมก่อนถึงจะยิงได้แม่นนะ
Reload
ซึ่งยังไงยิงแล้วถอนซูมเนี่ยมันจะดู work กว่าเยอะ
เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
ว่า จังหวะที่เราซูมใหม่เนี่ยเป้ามันก็กลับคืนมาที่เดิมอยู่แล้ว
เจ็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่ง
เนี่ยก็จะประมาณนี้
Reload
โอเคคราวนี้ลองทำ no scope คลิกนะ
เก็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
เนี่ยก็จะประมาณนี้
Reload
ไม่ต้องสับปืนนะ แต่บางคนอาจจะถนัดสับปืนก็ได้ก็แล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดเท่ายิงแบบไม่สับนะเพราะว่า มันรู้สึกมันช้าไปหน่อยอ่ะ คือถ้าจะยิงแล้วสับปืนเนี่ยผมว่าไปเล่น เอ็ม สองร้อย ยังจะดีกว่า
เจ็บไปหนึ่ง
อย่างคือ เอ็ม สองร้อย ลูกมันเยอะกว่าสองนัดเลย
เจ็บไปหนึ่ง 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 คุ้มกันด้วยกำลัง reload
อ่ะลองเทียบกับ เอ็ม สองร้อย ก็ได้นะ เอ็ม สองร้อย สับยิง คือจริงๆมันดังแค่แครกเดียวเนี่ยมันก็พร้อมซูมยิงนะต่อไปได้แล้วนะคือไม่ต้องมารอแครกสองจังหวะนะ แต่ผมรู้สึกว่าเอ็ม
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
สองร้อยยิงถี่กว่านะ ก็ไม่แปลกว่าทำไมคนเล่น เอ็ม สองร้อย เยอะกว่ามากนะ
เจ็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่งคุ้มกันด้วยกำลัง reload
และผมรู้สึกว่าเจ้า เอ็ม สองร้อย เนี่ยมันยกซูมไวกว่านะ
เจ็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่ง เจ็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
อ่ะลองเทียบกับ Barrett ก็ได้
เก็บไปหนึ่ง
โอ้ย ยิงวืดบ่อยแฮะ
เจ็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง Reload
มันผมไม่ถนัดจริงๆนะเนี่ย ยอมรับเลย
เจ็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง Reload
ส่วน ซี แซด เหรออันนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นสไนที่ แบบ quick zoom ดีมากๆจริงๆเพราะมันไม่ต้องมาเสียเวลายกซูมนะคือมันซูมได้ทันทีเลย
เก็บไปหนึ่ง
อันนี้ผมเปิด zoom hold แล้วมันก็เลยแบบ ถอนซูมไวกว่านะ อยากจะซูมสองระยะนี้ผมก็ ปกติปุ่มพื้นฐานในการซูมสองระยะแบบ zoom hold เนี่ยคือปุ่ม H แต่นี้ผมย้ายมาอยู่เมาส์กลางนะเพื่อที่จะได้กดได้ง่ายกว่านะ
เสร็จไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง คุ้มกันด้วยกำลัง reload
ซี แซด ไวจริงๆ แถมน้ำหนักเบานะ กระโดดออกมาปาดยิงได้เลย
เสร็จไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
โอ้ ผมยิงไวไปนะ ไม่ค่อยแม่นเลย
เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
อืม เอ็ม สองร้อยนะ
เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
โอ้ยวืดบ่อย เวลาผมไปยิงคนจริงๆผมเลยไม่ค่อยถือสไนเพราะเงี้ยแหละ เพราะว่า คือไอตอนยิงแม่นเลยก็ยิงโดนรัวๆเลยนะ แต่พอตอนไหนฟอร์มตก ก็ยิงวืดรัวๆได้ ฟอร์มตก
เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง Reload เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง Reload
แล้วข้อดีของ Barrett เนี่ย คือมันก็เหมือนกับ เอ็ม สองร้อย ก็คือสามารถยิงทะลุสิ่งกีดขวางได้บางอย่างนะ อย่างเช่นไม้หรือกำแพงนะ ซึ่ง ซี แซด ไม่ทะลุ และรู้สึกว่าจะทะลุแรงกว่าด้วยนะ
เสร็จไปหนึ่ง
ยิงทะลุไม้นี่คือซากเลยนะ
เสร็จไปหนึ่ง
เอ็ม สองร้อย ไม่แรงเท่านี้เลยนะ เอ๊ะอาจจะเพราะเมื่อกี้ผมยิงโดนตัวช่วงล่างเปล่านะ เดี๋ยวนะ มาร์คไว้ก่อน จำตำแหน่งจุดไว้ก่อนนะ ก็ปางตายเนี่ย
เก็บไปหนึ่ง
โอ้ Barrett ตายเฉยนะนัดเดียว
เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
โอ้ เอ็ม สองร้อย ไม่ตายนะ แค่ซาก
เสร็จไปหนึ่ง
คือ Barrett อาจจะมีข้อดีจุดนี้ก็ได้ คือถ้าอีกฝ่ายอยู่หลัง ไอ้สิ่งกีดขวางที่ทำด้วยไม้นี่ก็คืออาจจะยิงทะลุอัดไปเลยก็ได้นะ
เสร็จไปหนึ่ง
แต่บางทีก็ไม่ตาย
เก็บคุ้มกันด้วยกำลัง reload เก็บไปหนึ่ง
อืมแต่ส่วนใหญ่คือ Barrett มันตายบ่อยกว่านะ ส่วน ซี แซด อะมองข้ามไปได้เลยยิงไม่ทะลุนะ โอเค นอกจากจะทะลุไอ้กล่องไม้นี่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะ ทะลุไอ้กำแพงคอนกรีตนี่ด้วยนะ สังเกตว่ายิงทะลุได้นะ
คุ้มกันด้วย
Barrett ก็เหมือนกัน คือถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายอยู่หลังจุดยิงทะลุได้ลองยิงเสี่ยงทะลุไปเลย
เก็บไปหนึ่ง คุ้มกันด้วยกำลัง reload
ส่วนเรื่องการยิงทะลุตัวเนี่ยก็ โอเคก็ คงจะอำนาจการทะลุทะลวงสูงกว่าไอ้พวก ปืนสไนเปอร์ เจ็ดจุดหกสอง ทั่วไปอย่าง ซี แซด เอ็ม สี่สิบ อะไรพวกนี้ ที อาร์ จี เงี้ยอะไรพวกนี้ที่คนฮิตกันนะ ยิงทะลุได้สี่คนนะ ยิงทะลุได้สูงสุดสี่คนเท่านั้น Barrett นะ ส่วน เอ็ม สองร้อย เอ็ม สองร้อย ยิงทะลุได้แค่สามนะ สรุปคือ Barrett มีอำนาจทะลุทะลวงมากกว่านะ เอ๊ะ อันนี้ไหนเข้าสามวะ เออสี่นะ กลับมา เอ็ม สองร้อย เหมือนเดิม ตัวที่สามเลือดดำนะ ตัวที่สี่ไม่ลดเลย
เก็บไปหนึ่ง
โอเคกลับมา ซี แซด นะ ซี แซด ทะลุไปถึงตัวที่สองแต่ว่าตัวที่สองนี่เลือดลดไปถึงครึ่งเลยนะ
เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยกำลัง reload
สรุปคืออำนาจทะลุมันต่ำกว่าเยอะนะ
เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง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 คุ้มกันด้วยกำลัง reload
โอเคสำหรับการทดสอบปืนสไนนะ Barrett กับ เอ็ม สองร้อย และ ซี แซด รวมกันสามกระบอกเนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองเอา Barrett ไปยิงคนหน่อยแล้วกันนะ สำหรับผม Neko CaptainNoob ก็คงจะต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ
เสร็จไปหนึ่ง
ปะทะ
เก็บไปคุ้มกันด้วยกำลัง reload เก็บไปหนึ่ง พวกเราร่วงไปแล้วย้ำเราเสียพวกไปแล้ว
ปะทะศัตรู
พวกเราโดนจู่โจม เสร็จไปหนึ่ง พวกเราร่วงไปแล้วย้ำ เก็บไปหนึ่ง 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 Reload เสร็จไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง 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 คุ้มกันด้วยกำลัง reload ศัตรูโจมเก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง Reload เก็บไปหนึ่ง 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 คุ้มกันด้วยกำลัง reload
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
พวกเราร่วงไปหนึ่ง
จัดไปหนึ่ง
เก็บไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง
กำจัดไปหนึ่ง
เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง Reload
สังหารไปหนึ่ง
เก็บไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง Reload พวกเราร่วงไปแล้วย้ำเราเสียพวกไปแล้ว เสร็จไปหนึ่ง
จัดไปหนึ่ง
เราโดนจูดเก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่งคุ้มกันด้วยกำลัง reload เจอศัตรูปะทะเราร่วงไปแล้วยังเสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่งเจอศัตรูปะทะเสร็จไปหนึ่ง
โหลดกระสุน
เสร็จไปหนึ่ง พวกเราร่วงไปหนึ่ง เจอศัตรูปะทะ ปะทะ
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว